พี่เอาไปเปลี่ยนบอร์ดไหมร้านที่น้องเคยเอาไปเปลี่ยน สองพันห้าร้อย ไม่เป็นไรเราเคลมไปแล้วนะครับชอบบัมมากแฮะยังไม่ได้ฟังนะครับ ฉันจะทำยังไงทำไมฉันถึงมาติดบั๊กอะไรตรงนี้ เปลี่ยนเว็บก็ได้นี่ ยังห่วง SLAPKISS ถูกไหมเนี่ยคีย์เดียวกันมั้ยเนี่ย สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับ หาก่อน หาก่อนนะแป๊บนึงมันใช้เวลามัน change key คีย์ C มันสูงไป อันนี้มัน change ได้ปะวะ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระโอ้ได้สิ เจอกันยังห่วงคีย์ A เดี๋ยวนะ ก็คุณคือ original ไม่ใน master เราก็จะลอง octave สูงนะวันนี้เราก็จะลอง octave ต่ำแบบอุ่นๆไง นี่ได้แล้ว อยากให้พี่ไปออกร้องข้ามกำแพงนะครับอยากไปเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่มีแม้แต่กำแพงนะฮะ ร้องยังไงให้มันไม่เดือด โอเคนี่คีย์ลอง octave ต่ำโดเท่ๆ อย่าไปเสียฟอร์มทุกคนกำลังดูอยู่ ขึ้นอีกนิดนึง อ่ะลองฟังยังห่วงดูนะครับ จากวันที่ไม่ได้เจอเธอเป็นอย่างไร ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเขาได้พา เธอไปเที่ยวหรือเปล่าเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คัดคัดคัดนะ ลืมคอร์ดแป๊บนึง มันยากโพดนะ กำแพงหัวใจมีครับมีหลายชั้นด้วยตอนนี้ชอบชีวิตตัวเองมากนะฮะ เอาใหม่ จากวันที่ไม่ได้เจอเธอเป็นอย่างไร ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเขาได้พาเธอไปเที่ยวหรือเปล่าได้กอดเธอในทุกคืนอยู่ไหมหากเธอเสียใจเขาได้อยู่ข้างเธอหรือเปล่ามีเซอร์ไพรส์ในวันที่มันสำคัญของเธอเขาดูแลเธอดีอยู่ไหมจากวันนั้น ขอโทษที่โทรไปหา ถึงทั้งที่มันไม่ควรขอโทษที่ยังเป็นห่วงเธอเหมือนเดิม แล้วเพลงนี้ยากด้วยนะประเด็นนะ จากวันที่ไม่ได้เจอเธอเป็นอย่างไร ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเขาได้พาเธอไปเที่ยวหรือเปล่าได้กอดเธอในทุกคืนอยู่ไหม หากเธอเสียใจ เขาได้อยู่ข้างเธอหรือเปล่ามีโอ้ยเปล่ามีเซอร์ ไพรส์ใน วันที่มันสำคัญของเธอเขาดูแลเธอดีอยู่ไหมจากวันนั้นไปฟังปิ่นเล่นดีกว่านะ <laughs> อย่ามาฟังผมเล่นเลยผมเล่นกีตาร์ไม่เซียนนะฮะ คุณไม่นอนเหรอรอนอนพร้อมคุณนี่แหละ คุณนิกนะฮะ คุณอย่าคาดหวังมากกับการเล่นกีตาร์ของผมนะครับ ผมจะเล่นเป็นแต่ง่ายๆแล้วคุณดูคอร์ดยังห่วงนะผมให้ดูนะอ่ะ นี่ ไงล่ะ แล้วคุณจะหาว่าผมเวอร์ไม่ได้นะ กดอย่างยาก <laughs> อีกสักเพลงหนึ่งไง งั้นตอนนี้เลย โอเคตื่นละนะ อีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันแล้วก็คุยเล่นทั่วไปนะฮะเราจะเล่นเค้าแมวนะฮะ อุ้ยพ่อเหมือนกันนะคีย์นี้ ตะโกนหน่อยครับโอ้ เป็นไงครับตะโกนพอไหมฮะ เสียงผมมันแตกๆป่ะหรือทุกคนได้ยินชัดอยู่ เสียงมันชัดไหม เสียงโหล ได้เลยแฮร์รี่นะฮะ เสียงแตกเหรอ ผมว่าผมอาจจะวางติดไอ้นี้ไปเปล่า ฮัลโหล เสียงหนุ่มแตกหนุ่มนะครับโอเค ไปเขาดาวนะครับท่อนฮุก ไม่เอาคีย์ต่ำไปเดี๋ยวไม่เท่เดี๋ยวไม่ทัช สุดท้ายวันนี้คงต้องลา แต่รักที่สร้างกันมา จะเก็บไว้ดีทุกภาพทรงจำที่เรา ตั้งแต่ได้มองจ้องตา จนวันสุดท้ายที่เรากอดลา ฝากขอให้ดาว ให้เขาดูแล แทนฉันที เป็นไงล่ะมีการแต่งเพิ่มเข้าไปนะฮะ ไม่เคยเปิดคอร์ดเล่นเพลงเขาดาวเลยนะทั้งนั้นที่ตัวเองก็เขียน แต่ตอนนั้นแต่งคีย์แบบคีย์ง่ายๆแบบ น่าจะคีย์นี่ สุด ท้ายสุดท้าย สุดท้ายวันนี้คงต้องลา แต่รักที่สร้างขึ้นมา จะเก็บไว้ดีทุกภาพทรงจำที่เรา ตั้งแต่ได้มองจ้องตา จนวันสุดท้ายที่เรากอดลา ฝากขอให้ดาวช่วยดูแลเธอที อะไรประมาณนี้ตอนนั้นแต่งแบบนี้ เล่นไปเรื่อยนะครับ พอเลิกจับกีตาร์คุยดีกว่า เดี๋ยวเสียงมันยืดแล้วมันนอนไม่หลับนะ อามิตาพุทธ เอาจาน ตึ๊ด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  ใช่ต้องมาฟังพร้อมปิ่นนะคุณไปฟังพวกผมเล่นสดดีกว่าจริงๆเห็นในรายการแรปเองด้วยเท่มากขอบคุณครับ กว่าผมจะแรปได้ขอบคุณครับ โชว์เลยดีกว่า one two ดูเหมือนว่าสิ่งที่ฉันกลัวกำลังจะเกิดขึ้นเวลามันถูกนับถอยหลังก่อนระเบิดบึ้มแล้วฉันต้องทำยังไงว่าไม่รู้วิธีรับมือรู้ไหมคำพูดในหัวของฉันระหว่างที่เลขมันนับคือสิบคงต้องขอบคุณที่อยู่ร่วมสร้างกันมาเก้าแค่รักษาเธอไว้ฉันยังไม่มีปัญญาแปดฉันคงจะห่วยแตกไม่แปลกที่จะหมดค่าอนาคตที่คุยกันไว้วันนี้ล้มเหลวหมดถ้าเจ็ดคือฉันจะบอกให้รู้ไว้ว่าฉันรักเธอมาก หกคือฉันรู้ตัวว่าฉันคงลืมเธอยากห้าขอให้เธอสมหวังให้เป็นดั่งฝันที่เธอว่าจะคอยเป็นกำลังใจหากวันใดที่เธอพลาดสี่ขอร้องให้เธออย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีสามวันขอกับดวงดาวดูแลเธอแทนให้ทีสองคือฉันขอโทษที่ทำให้เหนื่อยจนถอดใจหนึ่งคือเรากำลังกอดกันเพื่อจากกันตลอดไป และไปเรื่อยนะครับชอบมากลามนี้ ตื้อตื้อตื้อ คุณก็อวยเกินนะครับ วันคอนเสิร์ตมาช่วยผมแรปด้วยนะ โอเคบอ โอเคบอ พอไม่ร้องเพลงแม่งก็ไม่มีอะไรทำเลยเนาะ จริงๆก็ไม่ได้อยากร้องเยอะเท่าไหร่หรอกนะเล่นกีตาร์ไม่เก่งเดี๋ยวถูกบูจี้ แต่ก็เล่นเถอะ ชื่อเพลงอะไรวะ ชื่อเพลงอะไรวะ คิดก่อนนะ ตอนนั้นอยากร้องเพลงอะไรวะ ของพี่เบิร์ดอะสักเพลงหนึ่ง นี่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 อันนี้ละกันผมชอบผมอาจจะร้องบ่อยหน่อย ได้เลยไปช่วยกันแรปด้วยนะครับ มาเจอกัน จับกีตาร์เหมือนเดิมนะฮะ เอาคีย์ลงดีกว่าเดี๋ยวคีย์ขึ้นเดี๋ยววาโด ไม่แป๊บนึงนะครับทุกท่าน ต้องเล่นคีย์ อู้นี่ยากไปโด E เป็นไง แรปช่วยยังไงให้ทันนะครับ เหมือนวางกีตาร์ไปแล้วเมื่อกี้ เสียงมันท้าต่อยมากมากกว่าชวนมาคอน โธ่เอ้ย ดาดีดาดา สูงอีกละเอาลงดีกว่าเอาอุ่นๆเน้นอุ่นวันนี้ ไม่เน้นพุ่ง ต้องเอาที่ท่อนหก ร้องเพลงมีความสุขดีนะได้ไหม ลืมแหละจริงเดี๋ยวร้องให้นะครับ โอเคมาไป เธอมีใครสักคน มองหาคีย์ไม่เจอแป๊บนึง อ๋อต้องต่ำเธอมีใครสักคน มองมา แล้วเขานึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธีที่เธอ ทำที่ให้ความสำคัญจนฉันบางที เวลาร้องบนโชว์มันต้องร้อง octave สูงอยู่แล้วเพราะว่าใช่แต่ว่าอย่างอันเนี้ยผมชอบร้องต่ำเพราะว่ามันเป็น มันเป็นจังหวะที่เรากำลังจะนอน แล้วก็ ผมว่ามันอุ่นดีผมชอบจริงๆเสียงต่ำเป็นรากฐานของเสียงสูงนะครับ วันนี้ energy เยอะนะฮะก็ไม่เยอะมากนะครับ เหมือนวิวาร้องไม่เป็นครับสารภาพเลยผม เดี๋ยวผมจะพยายามไปฟังนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ฟังเพลงไทยเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมฟังเพลงอะไรผมจะเปิดให้ฟังว่าปกติผมฟังอะไรนะครับ เริ่ม เริ่มไปเลยเพลงแรกนะฮะ อะไรประมาณนี้รักมากลางเพลง เนี่ย
皮肉なもんだな。
อะไรประมาณนี้หรือ อะไรประมาณนี้ที่กำลังฟังอยู่ทุกวันนี้นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ ขอเข้าข้างเข้าข้างตัวเองอีกแล้วเวอร์ชันพี่โดจัดไปเพลงนี้ชอบ นะฮะ ขอเพลงถูกใจเล่นให้ขอเพลงไม่ถูกใจเล่นไม่เป็นนะฮะ <laughs> จัดไป เดี๋ยวผมจะไปฝึกมานะ เฮ้ยผมเปิดยังไม่ถึงเจ็ดวิเลยคุณเมโลดี้ยังไม่ทันได้ยินเลยนะ ฟังครับ สกาใช่แล้ว เหมือนว่าจะเปิดหมอลำหมอลำก็ฟังบ้างนะฮะ อืมเพลงเศร้าเอ้าทำไมเข้าไม่ได้ทำไมทำอย่างนั้นกับผมเรา เพลงตัวเองเท่ากับลืม ไม่หรอกมัน บางทีคุณให้ผมร้องตลอดมันก็มีการแบบว่ามันก็เล่นได้แหละแต่ว่ามันก็มีความงองแงนิดนึงเพราะว่า มันก็จำคอร์ดไม่ได้แล้วมันก็จะรู้สึกว่าเออกูตอนนั้นกูแต่งอะไรไปวะอะไรเงี้ย แป๊บหนึ่งนะผมลดคีย์ก่อน เพื่อความเพราะและเสียงหล่อนะครับผมชอบช่วงนี้ผมกำลังฝึกเสียงหล่อนะครับ หาก่อน ได้ตายแน่นะครับ นิ่งนึกว่าเน็ตหลุดเปล่า เลิก เข้าข้างตัวเองอีกแล้วนะครับ ขึ้นยังไงวะเนี่ย เหมือนฉันคนเดียวที่คิดไปไกลกว่าเธอคิด เหมือนฉันคนเดียวอยากบอกใครๆเรื่องของเรา ไม่รู้จริงๆว่าเธอคิดถึง หรือเธอแค่เหงา ไม่รู้จริงๆว่าเราอยู่ในฐานะอะไร กี่ครั้งที่ฉันเองก็รู้สึกไม่สำคัญ ยิ่งหาเหตุผลมากมายที่จะรอ กี่ครั้งที่หัวใจฉันมันเจ็บและอยากพอ แค่เธอทำมันรักก็ลงไปที่จุดเดิม เข้าข้างตัวเองอีกแล้ว หยุดสักที น่าจะรู้เธอไม่เคยชัดเจน มันชัดเจนพออยู่แล้วหยุดฝัน ตื่นสักที หลอกตัวเองมันนานเท่าไร ยังจะอะไรมาหวังยังรอ ทำไม ทั้งทั้งที่ในใจ ก็รู้เป็นได้ แค่นี้ <laughs> เพลงที่เคยร้องไห้มาก่อน ว่าจะเข้ามาฟังแกร้องเพลง แต่เรากลับร้องไห้แกจะร้องไห้เพราะแกหัวเราะใช่ไหมล่ะนะฮะ ลาเล่นนะ ไม่ได้ไปครับพี่เดมไม่ได้ไปคอน อี ที ซี เลยอยากไปแต่ว่าติด เควส ทำไมมันเศร้าวะผมไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้โชว์เพลงออกเต็ปต่ำหรอ ผมมาชอบชอบเวลาตัวเองร้องต่ำมากมันดูแบบ มันดู ลึกลับดี ซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้กับ การโชว์เท่าไหร่นะฮะ ผมว่าต้องเทสกับกำเก่าแป๊บหนึ่ง มา เรียกว่าช่องเสียงนี้เอาไว้ ไลฟ์เท่านั้นนะฮะ จะไม่ใช้ในการเล่นสดนะ ขอร้องหมอลำ ฉัน เจอแน่กำเก่าเวอร์ชั่น octave ต่ำ กี่ครั้ง ตายแน่นะครับ โอเค อีกกี่ครั้งที่ฉัน ต้องพบกับความผิดหวัง อีกกี่ครั้งที่แพ้หัวใจมาเจอ กับความเจ็บช้ำ ทำหมดแล้วทุกทาง เพื่อจะมีรักที่จริงจัง แต่ก็เหมือนทุกครั้งยิ่งพยายามก็ยิ่งเหนื่อยล้า แม้บางที จะดูเหมือนมีความรักดีๆอย่างเขา แต่สุดท้ายจบที่เหงาเหมือนเดิมอยู่ดี ไม่รู้ทำไม คงเป็นกรรมเมื่อชาติเก่าที่ทำให้เราต้องเหงา บ่อยอดีตคงเคยใจร้ายหน่อยชาตินี้ทำดีแค่ไหนก็เลยไม่อยากจะลบกรรมเก่าเมื่อครั้งก่อนเลยต้องอกหักไม่พักผ่อนคงเป็นเวรกรรมที่ว่าวอนให้ฉันต้องเจ็บทุกที ที่รักใคร โอ้ อะไร เป็นไงมัน work ไหมวะช่วยยืนยันว่าผมร้องต่ำแล้วมันเท่ทีเถอะ <laughs> เสียงช่องนี้มันเศร้ามันหน่วงนะครับ เชือกอยู่ไหนเอามามัดแขนผมกับแขนคุณไม่ให้หนีกันนะฮะ ผมจะทำให้พวกคุณไม่เศร้ามากซึมเป็นส้วมเลยทีนี้นะฮะ ส้วมเดี๋ยวผมเรียกช่างประปาให้จะได้ไม่ซึมนะครับ เท่สุดในไลฟ์เอาแน่นอนพี่แจ๋วมันมีผมคนเดียว กลัวฝันดีร้องต่ำได้ไหมได้เศร้าด้วยประเด็นอะเพลงเนี้ย สักพักเล่นแม่งทั้งบั้มนะฮะเป็นออกเต็ปต่ำ อวยพรให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวมีสอบ อืมทำคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับ พี่โดเป็นกำลังใจให้นะครับ เครื่องกำลังติด เพลงเศร้าแต่แกติดตลก เราไม่อยากให้มันเศร้าไปไง เดี๋ยวพวกแกมันจะ ซึมเกิน แม่งเล่นไงวะ B minor ใช่ปะวะ B minor เซเว่น B ไฟว์ แม่ กูจะ crazy แต่ละมือแต่ละ day เด้อ โอเค ต้องลอง โอ้หนักเลย <laughs> หาก่อน